สวัสดีค่ะ แฟนๆ ก็ร่วมแห่ยอดพรีอัลบั้มของพี่ Jisoo สำหรับโซโล่บนเว็บ เค ทาว โฟร์ ยู กันใหญ่แล้วค่ะ หลังจากที่เมื่อวานซืนนี้ทาง YG Entertainment ได้ปักวันสำหรับปล่อยอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกของพี่ Jisoo ออกมาแล้วนะ ซึ่งทุกคนจะได้รับชมผลงานพี่ซูแน่ๆแล้วในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าสมใจเหล่าบลิงคือจริงๆค่ะ เพราะว่ายอดพรีออเดอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกโหดมาก พี่ซูกวาดไปได้ทั้งหมดนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบหก อัลบั้มค่ะ ซึ่งเป็นยอดที่สูงที่สุดตลอดกาล แล้วก็เขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับทางเคทาวเลย เรียกว่าทุบสถิติแซงหน้าอัลบั้ม Born Pink ของสี่สาวไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะ จากที่เคยทำไว้ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า อัลบั้มค่ะ เป็นไงคะ สุดยอดมากนะทุกคน คือออกโปสเตอร์ Coming Soon มาแค่ภาพเดียว แค่ปักวันให้แฟนๆได้รู้ รูปพี่ซูก็ยังไม่เห็น คอนเซปต์ทีเซอร์ก็ยังไม่ได้ดู แต่เหล่าบลิงคือก็คือพร้อมใจกันอุดหนุนอัลบั้มพี่ซูกันแหลกลานเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ พี่ Jisoo ก็มาโพสต์ทักทายแฟนๆใน Weverse ด้วย แล้วก็บอกกับเหล่าบลิงคือว่า บลิงขอบคุณสำหรับการรอคอยมาอย่างยาวนานนะคะ ในที่สุดพวกเราก็ได้วันแล้ว มันรู้สึกจริงมากขึ้นแล้วค่ะ ตอนที่เตรียมการมีหลายอย่างให้ฉันกังวลแล้วก็กลัวมากๆเลย แต่ว่าต้องขอบคุณบลิงที่ทำให้ได้ลองสิ่งใหม่ๆมากมายนะคะ ฉันหวังว่าบลิงก็จะชอบเหมือนกันนะ ยังไงก็มารอวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ ฉันหวังว่ามันจะเป็นอัลบั้มที่พวกเราทั้งหมดชอบ ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็มีการชนนะคะ ชนแก้วหมายถึงในรูป แล้วก็ความไม่ลับนะคะ ฉันดื่มไปแค่จิบเดียวค่ะ ดื่มต่อไม่ไหว ขอบคุณที่มอบความเข้มแข็งให้กับฉัน ฉันรักแล้วก็คิดถึงพวกคุณนะคะบลิงอ่ะซึ่งภาพที่พี่ซูได้มาโพสต์ไว้ก็คือแก้วไวน์นะคะ หนึ่งแก้วพร้อมดอกกุหลาบสีแดง ก็ไม่รู้ว่านี่คือการบอกใบ้โซโล่ให้กับแฟนๆ หรือว่าอะไรยังไง หรือว่าจะเป็นการฉลองยอดพรีออเดอร์แบบถล่มทลายที่กวาดมาได้เกือบ หนึ่งแสนหกหมื่น อัลบั้มไปนะคะอ่ะเดี๋ยวยังไงก็เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ